มากๆวันนี้
เดี๋ยวเขาไม่ได้เล่นเขามาถือเฉย เดี๋ยวพี่เอาทิชชู่ไหมคะ
เขาจะได้รู้ไงว่าเราสนุกจริงๆไม่งั้นเหงื่อจะไม่ออกขนาดนี้
โอเคแล้วแต่แล้วกัน ไม่เอาเนาะ
เอาสิ
เอา
ขอพูดให้มันดูเท่ๆไว้ก่อน ขอบคุณครับมิก
เอา ใช่สิ ผู้หญิงมันไม่ใช่สเปคของพี่ โอเค
น้องอยากเล่นอะไรน้องเล่นไปเลยเดี๋ยวพี่ไปแก้ข่าวเอง พี่ทำมาตลอด4 ปีอยู่แล้ว
แซวเล่นแซวเล่นนะคะแซวเล่นนะคะ เอาเลยว่ะ
ก่อนอื่นนะฮะก่อนเดี๋ยวจะลืมพูดวันนี้จริงๆต้องแซวอีกพอแล้วพอแล้วมั้ง
ค่ะ พอแล้ว
จำหน้าได้นะ นะฮะก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณ Twenty Town ก่อนเลยที่วันนี้มาเล่นให้เรา
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีกลุ่มคนตาบอดอยู่ตรงนั้นที่ ล้อเล่นนั่นพี่เหวยเองขอโทษล้อเล่น
อย่าว่าเวยนะฮะ
ค่ะใช่
แล้วก็มือกีตาร์ก็คือคุณมิกนะครับผม
อืม
แล้วก็มือกลอง
เบาๆนิดนึง
ชื่อคุณดิวนะฮะแล้วก็ มือเบสทำไมโดนแยกมานั่งฝั่งนี้ล่ะ
<laughs>
ชื่อคุณเจมส์นะครับผม
อ่า
ก็วันนี้พวกเราสองคนดีใจเนาะ
ดีใจมากค่ะ
ที่ได้มาร้องเพลงให้ทุกๆคนฟังกันในวันนี้นะฮะ
ใช่แล้ว
เราจะพูดอะไรต่อไหม
ก็ไม่พูดอะไรต่อค่ะวันนี้เราก็มีเพลง
มีเพลงเพลงหนึ่ง
มันพิเศษไหมมันก็พิเศษ
มันก็พิเศษนะเพราะปกติ
อ่ะ
ไม่นี่เป็นครั้งแรกที่เคยเอามาทำแล้วก็มาเล่นกันแบบนี้
ใช
เพราะปกติไม่เคย
่ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ทำแบบนี้กับเนสมาก่อน
ก็ใช่นะสิ เน็ตมันไม่ใช่ นี่ โกรธทำไม โกรธทำไม ไม่
ก่อนจะร้องเพลงนี้ผมขอแก้ข่าวผมยังชอบผู้หญิงอยู่นะครับ
อ่า แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
อะไรนะ
อ่ะ
จ้ะ
อ่ะพูดต่อเมื่อกี้ไม่เคยทำ
ไม่เคยทำมาก่อนไม่ใช่ไม่เคยทำมาก่อนไม่เคยทำแบบนี้กับเนสมาก่อน
วันก็ดูงงๆอะเนาะแต่ผ่านไปแล้วกัน
พี่ก็ยอมรับนะว่าเกรงๆเหมือนกัน
โอ้ย โอเค
เพราะแบบไม่รู้ว่าเนสจะชอบหรือเปล่าในสิ่งที่ทำออกมา
อ่า yes it's good ด้วย
ถ้ายิ่งพูดไปมันจะยิ่งแบบ ไม่เห็นภาพอ่ะ
เออมันจะไม่เห็นภาพเลยจริงๆทำให้เขาดูตอนนี้เลย
เราทำให้เขาดูได้ไหม จัดไป
มา
one two three four
เสียงปรบมือได้ไหมคะ เสียงกรี๊ดด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ข้างบนค่ะข้างบน
อยากเข้าเมื่อไหร่น้องเข้าได้เลย
โอเค ยัง อยู่ๆก็เหงา อยู่ๆก็เศร้า ทั้งที่เราเจอกันทุกวัน ได้พบมันผ่านยิ่งนานยิ่งฝืนเหมือนเป็นคนอื่นทั้งที่ยืนอยู่ข้างกันถ้าเธอยังแค่ ก็ขอให้เปลี่ยน ใจฉันไม่มีอะไรจะเสียไปกว่านี้
เพราะของปลอมๆอย่างฉันมันก็ใช้ทดแทนเท่านั้น แววตาของเธอบอกฉันคนสำคัญคือใคร วันใดที่เธอไม่เหงาคนอย่างฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรฉันเป็นได้แค่เงา แค่เพียงเท่านั้น จำไว้ในใจ
ฉันไว้ในใจ
อยู่มุมเล็กๆนี้ต่อไป จะไม่เรียกร้องให้เธอรำคาญ โอ้โอ้โอ้ เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไรโอ้โอ้โอ้ เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่ยังจดจำว่าเธอนี่ยังมีฉัน ก็ดีพอแล้วมากมาย
ไม่อยากรักก็จบไม่อยากขอก็แค่จาก หากคบแล้วลำบากฉันก็อยากให้เธอไป ไม่อยากรักเพราะเจ็บไม่อยากเก็บเธอเอาไว้ หากรักแล้วต้องทนฝืนใจจบลงแค่ตรงนี้ดีกว่า
เพราะของปลอมๆอย่างฉันมันก็ใช้ทดแทนเท่านั้น
ฉันทดแทนเท่านั้น
แววตาของเธอบอกฉันคนสำคัญคือใคร
ไม่อยากรักเพราะเจ็บไม่อยากเก็บเธอเอาไว้ อย่าฝืนใจ จบกันแค่ตรงนี้
เพราะของปลอมๆอย่างฉันมันก็ใช้ทดแทนเท่านั้น
ฉันทดแทนเท่านั้
ตาของเธอบอกฉันคนสำคัญคือใคร
น ไม่อยากรักเพราะเจ็บไม่อยากเก็บเธอเอาไว้
คนอย่างฉันต้องถอยออกไป
หากรักแล้วต้องทนฝืนใจจบลงแค่ตรงนี้ดีกว่า
แม้รักเธอสักเท่าไร เพราะของปลอมๆอย่างฉันก็ใช้ทดแทนเท่านั้น แววตาของเธอบอกฉันคนสำคัญคือใคร
ไม่อยากรักเพราะเจ็บไม่อยากเก็บเธอเอาไว้
วันใดที่เธอไม่เหงา คนอย่างฉันต้องถอยออกไป
อย่าฝืนใจ จบลงแค่ตรงนี้ดีกว่าพูดว่ารักไม่เต็มปากก็แค่บอกลาแล้วเดินต่อไม่ได้ขอให้เธอเห็นใจ โอ้ยอมเป็นแค่คนเคยรู้จักดีกว่ายอมรักคนที่ไม่เหลือใจ จบลงแค่ตรงนี้ ดีกว่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะคุณเนสนิสาชนและคุณคชานะคะอ่ะเดี๋ยว
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
สัมภาษณ์นิดนึงค่ะ นะคะเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
โอ้กำลังใจข้างหน้าล้นหลามนะคะอ่ะนะคะก่อนอื่นถามนิดนึงแต่ละท่านเนี่ยเรื่องข่าวว่าเขาอยู่คนละซีซั่นกัน
ครับผม
หรือเปล่า
ใช่ครับอยู่คนละซีซั่นนะ
นะคะอยู่คนละซีซั่นแต่ทำไมสนิทกันขนาดนี้ร่วมงานด้วยกันบ่อยไหมคะ
เรา
ก็บ่อยอยู่เนาะ
บ่อยเหรอก็บ่อยใช่บ่อยบ่อยบ่อยสนิทสนิทสนิท
หรือไม่สนิทอ่ะ
เอาแต่เราสนิทกันไว้
สนิท สนิทกันสนิทกัน
สนิทค่ะสนิทค่ะ
สนิทกันนะคะแต่ละคนนะคะอันนี้เป็นเวทีแรกหรือเปล่าที่ Academy Fantasia หรือว่าเคยประกวดที่อื่นมาก่อน
โอ้ย
เคยไหมเนทเคยไหม
เคยค่ะเคย
พวกเราสองคนก็เคยประกวดกันมาหลายที่ฮะ
ที่ไหนคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าให้พูดไป
จำไหนคะ
วันนี้ไม่หมดไม่หมดแน่
อ่ะล่าสุดก่อนจะมา Academy
ครับ
ไปที่ไหนมาก่อนคะ
ไปที่ไหนมาก่อน
ที่ที่หนึ่งค่ะ
อ๋อ
ก่อนจะมา
ใช
Academy ผมก็อยู่
่
Academy ในปีที่ 7 แล้วผมก็อยู่ใน Academy ในปีที่ 6 ฮะ
อ๋อคือจนได
อันนี้เขามา AF อืม
้ คือจนได้นะคะ
คือแบบดึงดันอ่ะจะเอาจนได้ที่เนี่ย
เออนะคะเมื่อที่ผ่านมา
อืม
5 ธันวาคมวันพ่อนะคะ
ครับ
ค่ะ
ทำอะไรให้คุณพ่อบ้าง
เน็ตก่อนเนาะ
คุณไนท์ทำอะไรคะ
ของนี้ก่อนเหรอคะ
เน็ตก่อน
เนทก็ปีนี้ได้กลับไปหาคุณพ่อค่ะคือจริงๆแล้ว
อ่าอยู่ด้วยกันอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
โอ้วันพ่ออาจจะไม่ได้กลับแต่ว่ากลับไปงานวันเกิดคุณพ่อเกิดวันที่ 2ธันวาพอดีใช่ค่ะก็ถือโอกาสเป็นทั้งอวยพรงานวันเกิดพ่อแล้วก็ในเนื่องในโอกาสวันพ่อแห่งชาติด้วยค่ะก็กลับไปที่ขอนแก่นค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อ่า
อืม
นะคะ
วันที่5 พ่อผมโทรมาตั้งแต่วันที่3ธันวาเลยครับผม
เป็นไงคะ กลัวลืมใช่ไหม
โทรมาบอกว่าคชาวันที่5ไม่ต้องโทรมานะ
<laughs>
พ่ออยู่ต่างประเทศโทรมามันจะไม่ได้รับ
อ๋
มันจะเปลือง
สาย
อ
ใช่มันจะเปลืองมากก็โอเคเราก็บอกรักพ่อไปตั้งแต่วันที่
อ๋อ
อ๋อ
3เลยล่วงหน้าก่อนชาวบ้านชาวช่องไป
เออนะคะลูกพ่อบอกว่ากลัวลูกลืมนะคะ
นะ
<laughs> เดี๋ยวจะตอบไม่ได้อ่ะนะคะอยากถามอันนี้ถามแทนทุกๆคนแล้วกันแต่ละคนมีสเปคผู้หญิงหรือผู้ชายเออเมื่อกี้เห็นพูดเรื่องสเปคอยากรู้จังเลยนะคะแทนคนข้างล่างว่าเอ๊ะแต่ละคนสเปคของตัวเองเป็นยังไงบ้าง
อย่างแรกคือเราต้องเลือกก่อนว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชาย
<laughs> เป็นไงเอาหน้าตานิสัยหรือว่าชอบแบบไหน
เอาเนสก่อนดีกว่า
เออ
เนสเหรอคะ อืม ของนี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะเนสก็
อ่ะด้านล่างหัวขาวตีเอ๊ะ
จริง จริงๆแล้วเนี่ย
<laughs>
ตอนเด็กๆจะมีสเปคมากแล้วจะตลกมากคนได้ยินจะแบบเฮ้ยเธอเลือกอย่างนี้เหรอชอบผู้ชายเล่นบาส
อ่า อ
ชอบผู้ชายตีกลอืงชุดค่ะและชอบผู้ชายขาสวย
ม อ่า
เนี่ย คือไม่ได้ดูนิสัยนะ
<laughs>
อะไรอะพี่
เปล่าไม่มีอะไรพี่เหงื่อเข้าตา
อ๋อโอเค
เออรู้สึกเหงื่อเยอะนะวันเนี้ย
ใช่พอแต่ว่าพอโตมาเนี่ยสเปคก็เริ่มเลือนหายค่ะ
ไปคะ
เป็นแบบไหนจ๊ะ
เริ่มตัดออก
ไม่ได้ตัดออกค่ะพอโตขึ้นมันก็จะรู้สึกว่าเราเจอคนที่คุยกับเรารู้เรื่อง
เริ่มน้อยลง อื
แล้วก็
ม
เข้าใจเราค่ะแล้วก็เหมือนว่ารับในตัวของเราได้ค่ะ
อ่า อ่า แล้วตอนนี้เจอหรือยังคะ
อะไรนะคะ
ตอนนี้เจอหรือยังคะ
แล้ว
คะ
อ่ะ
พี่ไม่พูดนะพี่ไม่ยุ่ง
<laughs> คชาชอบผู้หญิงแบบไหน
ก็ค่ะค่ะ
ชอบผู้หญิงแบบไหนล่ะฮะ อย่างแรกเลยคือชอบผู้หญิงอยู่นะครับผม
อ๋อโอเคยืนยันแก้ข่าวให้ด้วย
เดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดนะชอบผู้หญิงแบบไหนตอนเราวัยรุ่น
อ่า
เอาตอนนี้ยังไม่ไว้ตอนนี้ไม่ใช่วัยรุ่น
มันก็เป็นวัยรุ่นอยู่แต่มัน
อันนี้ตอนปลายหรือเปล่า
ตอนปลายแล้วไง ตอนเป็นวัยรุ่นต้นๆเราก็เคยมีสเปคนะฮะชอบผู้หญิง
อ่า
ค่ะ
ขาวๆตัวเล็กๆอย่าสูงกว่าเราหน้าตาแบบดู
เออ
Asian
อันนั้นน่ะน่ะ
โอ้ข้างหน้านี้แบบ รีบส่องกระจกเลยนี่
อันล่างนี่
Asian highlight หรือเปล่านะอะไรเงี้ย
เออ
เราก็เคยมีแบบนั้นแต่ส่วนใหญ่เวลามีปั๊บจะไม่ค่อยตรงหรอกฮะเพราะว่าสเปคมันก็เป็น
เออ ข้างแสดงว่าข้างล่างมีลุ้น อ้าวนะคะคำถามสุดท้ายค่ะให้แต่ละคนฝากผลงานดีกว่านะคะตอนนี้มีซิงเกิลแล้วด้วยนะคะอ่ะฝากผลงานนิดนึงค่ะ
ค่ะเนสก่อนนะคะ <laughs> Lady First ค่ะ โอเคค่ะ ก็ของเนสนะคะก็มีซิงเกิลของเนสเอง ไม่รักก็จบไม่คบก็จากนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เข้าไปปั่นวิวใน YouTube ได้แล้วนะคะ ได้เรื่อยๆเลยค่ะ ก็พิมพ์เข้าไปก็จะเจอเลยนะคะ อยากได้เสียงรอสาย2 4ตัวโทรออกบอกชื่อเพลงของเนสนะคะ ใครอยากจะได้เป็นเสียงรอสายนี่ค่ะกดโทรศัพท์เลยได้นะคะ2 4ตัวโทรออกนะคะ โอเคค่ะ
อ่า
แล้วก็มีตอนนี้ถ่ายละครอยู่ค่ะ เรื่องสงครามเพลงนะคะ ทางช่อง 3 ค่ะ ก็เดี๋ยวจะ on air ในปีหน้านะคะ ต้นปีกลางปีท้ายปีเดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าเป็นช่วงไหนนะคะ แต่ปีหน้าแน่นอนค่ะเขาบอกว่าปีหน้านะคะ แล้วก็จัดรายการทางช่อง
อ่า
True Music ค่ะ รายการมอมอคึกคักรายการสนุกคึกคืนของคนวัยมอค่ะ
โอ้โห อ่ะต้องเป็นกำลังใจคชาล่ะคะ
ค่ะ
ครับช่วงนี้คชาก็มีเพลงเป็นของตัวเองเหมือนกันนะชื่อเพลงว่ารอฉันอยู่ตรงนั้นครับพอดู
อ่า
อืม
ไม่รักก็จบไม่คบก็จากเสร็จแล้วมันจะขึ้นและคอมเมนต์ข้างๆนะฮะ มันจะเป็นเพลงของผมอยู่ตรงนั้น ลองกดเข้าไปฟังกันได้ฮะไปปั่นวิวไปช่วยๆกันก็ได้ไปดูนะครับผมแล้วก็มีอัลบั้มเป็นของตัวเองแล้วนะฮะตอนนี้ชื่ออัลบั้มว่าคชา
ค่ะ อืม
Lonely Planet นะครับ
อืม
ดาวน์โหลดกันได้ใน iTunes นะครับผม
อืม
ส่วนอัลบั้มที่เป็นรูปเล่ม มันหมดช่วง pre-order ไปแล้วลองถามแฟนๆผมแล้วกันเผื่อเขาจะมีขาย
<laughs> อย่าเพิ่งเขาซื้อตุนไว้ไงเหรอ
หลายๆคนผมเมื่อวานผมเจอในทวิตเตอร์เลยบางคน
เป็นไงคะ
เป็นไงคะ
บอกโชคดีที่ซื้อตุนไว้
อ่
อ่า
ผมมีคนมาขอซื้อ
า
อ๋อ
เป็นไง
เราดังขนาดนั้นเลย
เออ
ว้า
เอาสิ
นะฮะก็ฝากไว้ด้วยดาวน์โหลดได้ทาง iTunes นะฮะแล้วก็2
เออ ค่ะ
4ตัวโทรออกนะฮะแล้วก็ดอกจัน
บอกชื่อเพลง
492 244 116 นะครับผม
อืม
โอเค
ก็แล้วก็มีช่วงต้นปีหน้าจะมีถ่ายทำซีรีส์ฮะหนึ่งเรื่อง
ว้า
เป็นไงคะ
เขายังไม่ให้บอกว่าเป็นเรื่องอะไร
<laughs> เออต้องติดตาม
รู้ก่อนไม่นับ
ช่องไหนอ่ะช่องไหนก็ยังไม่บอกใช่ไหม
ยังไม่บอกแล้วกัน
โอเค
เก็บไว้รู้พร้อมๆกัน
อ๋
โอเค
นะฮะเอาเป็นว่า
อ
ฝากผลงานของคชาแล้วก็น้องเนสไปด้วยแล้วกันนะครับ
เอาละค่ะวันนี้นะคะขอบคุณทั้งสองท่านมากๆค่ะคุณแนทนิสาชนและคุณกชาจาก
ค่ะ
Academy แฟนตาเชียขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณนะคะ
นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนด้วยแล้วกันนะคะและ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่แปมอ่ะพี่แปมอ่ะ พี่แปมอ่ะ โอเคเอากล้องพี่ก่อนก็ได้โอเค
กล้องพี่นะฮะ
เซลฟี่ด้วยกันนิดหนึ่งนะคะ
พี่แปมขอกล้องนี้หน่อยขอกล้องนี้หน่อย
เห็นไหม
หนึ่ง
ด้านหลังเห็นอยู่นะด้านหลังเห็นอยู่นะเย
สอง หนึ่งสอง้ ถ้าคชามาก็ไม่ต้องถ่ายกันแล้วครับผมถือกล้องอยู่
โอเค เดี๋ยวขออีกหนึ่งรูปค่ะนะคะเดี๋ยวใช้กล้องใหญ่นิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรานั่งขึ้นด้านหลังเถิบเข้ามาข้างหน้าได้นะข้างๆนะคะมาด้านหน้าได้ พร้อมกัน1 2 3เย้ โอเคขอบคุณค่ะ อีกรูปมา
ได้เลยค่ะ
โอเคเรียบร้อยนะคะขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
ช่วยด้วย
แม่
อ๋อไหนบอกว่าไม่แก่
ข้อเข่าไม่ดี
20ปลาย
เปล่าหรอกเห็นเป็นผู้หญิงไม่ใช่
เห็นผู้หญิงเยอะนะข้อเข่าเสื่อมเลยนะคะเดี๋ยวให้สองท่านนะคะเราไปพักข้างล่างขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
นะคะ วันนี้นะคะกับกิจกรรมค่ะนะคะกับ Victoria Sharing Thank you Party นะคะก็คงจะจบเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านด้วย